อ่ะ
แต่วันนี้เราแจก
แจกเลยใครคอมเมนต์
<laughs>
ถูกใจแอดมิน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวทีมงานเราเข้าไปเช็คนะว่าแชร์จริงหรือเปล่านะ
ก็อ่ากดไลค์กดแชร์ด้วย หายากนะผมบอกว่านี่เก็บเก็บเอาไว้อีกโอลิมปิกคราวหน้าเนี่ย
ค่ะ
อาจจะขึ้นไปประมาณประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท
โอ้โห ไม่ได้ขนาดนั้นหรอ มันคือพินที่คุณได้มาจากน้อง เอส ที นะไม่ใช่
เออ
อ่าจากน้อง
ว่าได้มาจาก
แล้วที่ให้ผม
เอสทีนะ
ช่องเจ็ดเอชดี
มาผมเอามาแจก
อ่
เอ
โอเค
อ
า สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดีค่
ับเซียน
บสวัสดีครับ
ะ
สปอร์ตโอ้โหอย่าแย่งสิ
อย่าอยู่ในช่วงความประทับใจในโอลิมปิกอีกแล้ว
เอ
ถูกต้องถูกต้อง
อเพราะว่ามันเยอะตอนเดียวมันไม่จบแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากให้แบบกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดตอบกดคอม
อ่า
อ่า
เมนต์กันเข้ามาเพราะว่า
แล้วใครคอมเมนต์มานะเดี๋ยวมีของรางวัลแบบ
เอ อเรามีของจะแจก
แบบต้องบอกว่า
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
ด้วยโชว์อะไรคะโชว์อะไรคะ
เอาโชว์เลยแล้วกันนี่
นี่นี่เอามือป้องหน่อยเอามือป้องหน่อยนี่อย่างงี้เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เน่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 อื มอ่า บอกว่า เล่เล่มากเลยนะเขาเรียกเล่เล่ป่ะวะ
เล่เล่คืออะไรนะ
เลยเล่คืออะไร
เล่เล่ยากของแฟร์โอ้โหงงหมดแล้ว
ไม่อันนี้คือเป็นพินนะพี่เอ็กซ์คือตอนที่ผมไปเนี่ยถ้ารู้ว่าผมใส่เสื้อเนี่ยมีข้างหลังเพราะว่าไทยแลนด์เนี่ย
ค่ะ อืม
จะปรีเข้ามาเลยนะ
อ่าแล้วพูดว่า
เขานึกว่าเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลหรือเปล่าสูงขนาดนี้
เขาเขาบอกว่าเขาจะปรีเข้ามาปรีปรีเข้ามาแล้วก็จะบอกว่า elephant elephant pin elephant pin
pin เออ pin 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 โย
อยากจะแลกพินอย่างนี้ใช่
pin อะไรเงี้ยแลก
อ่า
ไหม
pin ขอส่วนใหญ่จะขอ
โอ้มันมีมันมีค่าจริงๆนะอันเนี้ย
เออ
อืม
คือนักสะสม ต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เป็นที่นิยมมากเป็นที่แบบเป็นของหายากมากเลยนะพินอันเนี้ย
เออ คือบางคนอาจจะบอกว่าทำไมถึงใช้แต่แบบนี้มาอย่างยาวนานไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการอะไรเลยแต่อยากจะบอกว่านี่แหละมันคือของหายาก
นี่นี่นี่เปลี่ยนนะถ้า
อ๋อมันคือ rare item เออ
เออ เออเออ
<laughs> มันคือ rare item
อ้าว สมัยก่อนเนี่ยอันรุ่นแรกๆที่มันมีราคาเนี่ย
ค่ะ
จะไม่มีคำว่าปารีสสองพันอะไรเนี่ย
เออ
อ่
จะไม่มีบอก
มันมีสอง
า
จะเป็น
แบบพี่เอ็กซ์ตอนเนี้ย
จะมีจะมีจะมี
มันมีแบบธรรมดากับแบบ
แบบธรรมดาเลยนะ
มีแค่ตัวช้างแล้วก็ห้าห่วง
ตอนที่ไปโอลิมปิก
เออ
อืม
ที่แอตแลนตานะ
ค่ะ
รู้ไหมซื้อขายกันอันเท่าไหร่
โอ้ถือนิ่งๆหน่อยสิอันเท่าไหร่
หนึ่งร้อยเหรียญถึงสองร้อยเหรียญสหรัฐนะอยู่ระหว่างเนี้ย
โอ้โห
โอ
ระหว่างเนี้ย
ต่อ้หนึ่ง
ย
จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงนะ
อันเหรอ
ไม่บอกผมผมไม่ได้เอาไปวางขายบ้าง
อ๋อ
อันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะ
แปลว่าพี่เอกก็ต้องมีเยอะเหมือนกันสิสมัยเป็นนักกีฬาตอนนั้นอะพินเพลินอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่พี่แจกหมด
แจกหมดแล้ว
เออ
พอสาวๆเข้ามาปุ๊บพี่ก็
ไม่ได้เก็บ
เออ
อะไรย
แจกหมดเลยเออ
นะขอพินนะเออเรือทรง
า
เออแจกหมดแหละสาวๆแบบ
เรือซองมาหาเออ
เออ
วาเลนทีนสาวๆมานี่
นี่
เออ
โอเค
โอเคเอาไปเล
elephant elephant อ่
ย
ก็เห็นปุ๊กบอก
า
เออ
ว่าอะไรนะเขามีโพสต์ใน eBay ไงเพราะว่าเซรีน่าเขาไปโพสต์ใช่
อ๋อ
อ่
ไหม
คือเขา
า
เออ
บอกว่ามันเขาก็เป็นนักสะสมพินเหมือนกันแต่ว่าสองประเทศที่เขาจะไม่ยอมแลกเด็ดขาดเลยก็คือเนี่ยแหละค่ะหนึ่งในนั้นคือพินของประเทศไทยกับอีกอันหนึ่งคือของเกาหลีเหนือเพราะ
อืม เนี่ยช้าง อ่าโอ้เกาหลีเหนือ
อ่า
ว่ามันหายาก
หายากใช่ใช่ใช่
แล้วคนก็เอาไปขายใน
เออ
eBay ตอนนี้ก็เป็นร้อย
อ่ะ
ยู เอส นะแต่วันนี้เราแจก
อ่ะ แจกเลยใครคอมเมนต์
<laughs>
ถูกใจแอดมิน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวทีมงานเราเข้าไปเช็คนะว่าแชร์จริงหรือเปล่านะ
ก็อ่ากดไลค์กดแชร์ด้วย หายากนะผมบอกว่านี่เก็บเก็บเอาไว้อีกโอลิมปิกคราวหน้าเนี่ย
ค่ะ
อาจจะขึ้นไปประมาณ ประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท
โอ้โห ไม่ได้ขนาดนั้นหรอ
อันนี้ผมเอาไว้เองดีกว่า
ขอไว้เลยได้ไหม ไม่แจกแล้วได้ไหมเออเอ้ามีแค่หนึ่งอันเท่านั้นที่จะแจกในวัน
เอาไว้เองดีกว่า
ผมหยอกนะอย่ามาเชื่อผมเยอะนะ
นี้เออ ของ rare item จริงๆเพราะฉะนั้นก
อ่า
อ่า
ดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเอาให้ถล่มทลายเลยจะได้แบบว่ามี
เออ
เออ
ของมาแจกเพิ่มเอาเป็นว่าหัวข้อความประทับใจในโอลิมปิกครั้ง
อ่า อ่า
อ่
นี้ละกันที่
โอเค
า
ปารีส
ที่ดูอยู่ทางบ้านน่ะ
อ่า
อ่า
ว่าดูถ่ายทอดแล้วประทับใจอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะประเภทแบบโอ้
เออนะ
เออ
ชอบจังเลยผู้บรรยายบรรยายเก่งอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนี่มีโอกาสเลยนะเนี่ย
คะ เอามันยกตัวอย่างหน่อยสำหรับถ้าแบบพี่นัทพี่เอ็กซ์หรือว่าปุ๊กเนี่ยความประทับใจในโอลิมปิกครั้งนี้คืออะไร
เออ ของอ๋อของผมก่อนนะผมขอก่อนเพราะว่าเออผมชอบผมชอบยกน้ำหนักดีกว่า
อ่า อ่ายกหนัก
เออ
อืม
อย่างเทนนิสเขาแบเบอร์อยู่แล้วยกน้ำหนักเนี่ยดีใจที่สุดคือเวลายกได้แล้วมันแบบสนุกอ่ะ
เออ อืม
อืม
ความความเป็นกีฬายกน้ำหนักเนี่ยจะมี
มันสนุก
เออสนุกอ่ะ
มันมีเสน่ห์ของมันในตัวนะ
ค่ะ
ใช่ผมชอบสนามยกน้ำหนัก
เสน่ห์ของยกน้ำหนักอ่ะไม่ใช่อยู่อยู่การยกน้ำหนักมันยกขึ้นเนี่ยยกขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์แต่อีก
อืม อืม
เออ
หนึ่งเสน่ห์คือการเรียกน้ำหนัก
การวางแผนใช่
อ่
อ่านั่นแหละนั่น
ไหมของ
าการ
แหละนั่นแหละ
ทีมอ่ะเออ
เรียกน้ำหนักของโค้ชอันนี้
แล้วก็คนจะปรบมือแบบว่าพอยกได้นะปรบมือทั้งหอไม่ว่าชาติไหนยกได้นะปรบกันหมดอะไรอย่างนั้นนะ
อ่าใช่ อ่า อืม
คือการส่งกำลังใจอ่ะพี่เอ็กซ์ล่ะคะประทับใจอะไร
ผมชอบ อืม
พี่ประทับใจยกหนักเหมือนกันแต่ว่า
เออ ใครชอบประทับใจส่วนตั่ว
ที ปักกิ่ง
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นครั้งแรกที่พี่มันไม่ใช่ครั้งแรกเราไปเนี่ยแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เราไปในสนามที่แล้วยกน้ำหนักได้เหรียญทอง
อ๋อ อืม
แล้วจังหวะได้เหรียญทองเนี่ยจะต้องมีเคารพฟังเพลงชาติไทย
อืม
คือเราไปฟังเพลงชาติไทยที่ไหนนะไม่เพราะเท่าต่างประเทศเลย
อืม
ใช่เออ
แล้วเห็นธงไทยเนี่ย
ขึ้นละ
ขึ้น
ขึ้นไปอยู่เออเราเราแบบเรา
น้ำตาไหลอะ <laughs>
เฮ้ย
เออส่วนของปุ๊กอยากจะฉีกไปหน่อยขออนุญาตเป็นประทับใจเจ้าภาพในปีนี้
น้องปุ๊ก
อื
เออ
เออใน
อ่ะ
ม
การจัดปารีสโอลิมปิก
ที่เขาไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเลยนะไม่ใช่
<laughs> ไม่แต่ว่าในเรื่องของความ
อ๋อ
create ของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิธีเปิด
อ่าโอเคโอเค
ว้าโหสุดยอดเลยนะ
ก็ดี การเลือกทรงเลือกสีคือเหมือนเขาตั้งใจทำให้มันแบบเป็นยิ่งกว่ามหกรรมกีฬาแล้วก็ทำให้แบบคนหันมาติดตามกีฬาแบบ
อืม อืม
ใช่
สิบเจ็ดวันที่มีการแข่งขันเนี่ยคือเรียกว่าแต่ละมือแต่ละ days ก็คือมีเรื่องให้แบบ
อืม
เออ
ติดตามมีดราม่ามีอะไรที่แบบเข้มข้นแบบไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงท้องมาแข่ง
เออ
อ่า
หรือเอ๊ะตกลงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
อ่า
แล้วก็การทำลายสถิติโลกที่แบบเยอะมากทำให้เราแบบตั้งตารอเลยว่าอีกสี่ปีข้างหน้าที่
เออดี
แอล เอ เขาจะจัดยังไง
อ่า
เออนะฮะ
นะคะ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ความประทับใจในโอลิมปิกครั้งนี้ถูกใจแอดมินก็
โอเค ส่งไปเลย
ส่งแอดมินเดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับไปเลยนะครับอาทิตย์หน้าอ่าอาทิตย์หน้ามาเฉลยเลยว่าใครได้
อ่าเดี๋ยวมาเฉลยอาทิตย์หน้าในเทปเลยดีกว่าว่าใครได้ จะได้รู้ว่าไม่ใช่มิจฉาชีพ
อ่าเนี่ยนะครับของแท้ของ
นะคะ
ถ้าถ้าคนสนใจเยอะนะเดี๋ยวผมจะไปเดินทางไปคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเลย
แท้
ออกไปขอมาเพิ่ม
ไปเอามาอีก
อ่าไป
เอ
ไปเอามาเพิ่มไปเอา
เอามาอีกอ่าไปเอา
อ
มาเพิ่มอีกสักสอง
มาเพิ่มอ่า
ขอขอสักกี่หมื่นกี่ไลค์แชร์เนี่ย
อัน
อ่าขอ
เอาเดี๋ยวต้องดูเยอะ
ขอขอไม่สัก
เออ
สองสามอันนะ
ได้ได้ลองลำ
เออ
มันมันหายากจริงๆนะครับ
อันได้ อ่า
มันหายากจริง
ท่านผู้ชมต้องบอกนะเพราะว่าเอ่อเหรียญพวกนี้เขาจะแจกเฉพาะ
ๆนักกีฬา
นักกีฬา
นักกีฬา
เท่านั้น
เท่านั้นนักกีฬากับสตาฟโค้ชนักไม่ได้นะครับ
ครับ นักข่าวไม่ได้นะนักข่าวไม่ได้ อันนี้นักนักกีฬาให้
แล้วแล้วเนี่ยเราอย่างได้มาเนี่ยเราก็ไปไปตบมาจากนักกีฬาอีกทีนึง
<laughs> นักกีฬาให้นักกีฬา
ไม่ใช่ไปตบไปขอเข้ามาแหละ
น้องเอทีอะให้เลยเอที
อ่าน้อง
เอ
น่ารัก
นี่อ๋อนี่จากน้อง
อ
เอส ที เลยนะ
โอ้ยยิ่งมีคุณค่าเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ
อ่านี่จากน้องเอส ทีนะ อ่านะกดไลค์กดแชร์เข้ามานะ
อันนี้คือคุณจะได้มันคือพินที่คุณได้มาจากน้อง เอส ที นะไม่ใช่
อ่า
เออน้อง
ว่าได้มาจาก
จากน้องเอสทีนะ
เอทีให้ผมมาผมเอามาแจก
ช่องเจ็ดเอชดีเอ
อ่า
โอเค
ออ่ะมาลุ้นกัน
อ้าว
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้านะคะ
อ่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ